สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ที่เคารพรักครับผม วันนี้อยู่กับผมจักรินรถมือสองครับ ก็จะพาพี่น้องมาอัปเดต นะครับ การล้างของเครื่องของตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นรุ่นหน้าหมูนะครับผมเป็นรถบ้านนะครับคันนี้ เจ้าของติดมา2ระบบนะครับผมก็คือน้ำมันกับ LPG LPG ใช้ไม่ได้นะครับพี่น้องนะครับใช้ได้แค่น้ำมันอย่างเดียวรถจอดนานครับคันนี้รถจอดนานถ้าจะใช้แก๊สต้องเอาไปเช็คเอาเองแต่ผมจะถอดนะครับผมจะถอดให้เป็นน้ำมันอย่างเดียว เครื่อง 80% นะครับคันนี้เครื่อง 80% นะครับ ช่วงล่างดี คันนี้ช่วงล่างดี แอร์ไม่เย็นนะครับผมแอร์ไม่เย็นต้องเอาไปเช็คเองนะครับผมแบตเตอรี่ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ39,000นะครับผมขายแค่ 39,000พอนะครับผมสำหรับท่านใดที่ไม่ซีเรียสนะครับผมก็ คันหน้าเดิมนะครับผมคันนี้ไม่มีชนนะครับผม คันนี้ท้ายเดิมหน้าเดิมนะครับคันนี้ไฟหน้าไฟตาไฟหน้าแท้ตั้งแต่โรงงานนะครับผมตัวนี้อันนี้สามารถขัดได้นะครับผมขัดได้เกาะไฟเกาะถนนดีนะครับผมกระโปรงหน้านะครับผมกระโปรงหน้าเดิมนะครับนี่นะครับ ก็ เพจเครื่องอะไรอยู่ครบคันนี้นะครับผมอันนี้เพจเครื่องรุ่นนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่นะครับ ผมขายตามสภาพนะครับคันนี้เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีแอร์ไม่เย็นแล้วก็ภาษีขาด เดือนหน้าจะครบ3 ปีนะครับผมนะฮะสำหรับท่านใดที่ไม่ซีเรียสก็ ทักมานะครับผมอันนี้โอ้นี่ สวยนะครับผม อันนี้ล้างให้แล้วนะครับผมล้างให้ระดับหนึ่งอันนี้ตัวเป็นระบบดิสหน้าหลังนะครับผมตัวนี้เป็น ABS แล้วนะครับดิส4 ล้อตัวนี้นะครับผม ฝาหม้อน้ำแท้นะครับผมนี่ คานหน้าเดิมนะครับผมคานหน้าเดิมนะครับนี่ ครับพี่น้อง 39,000นะครับผม <coughs> ตัวนี้เป็นคราบน้ำยานะครับผมมันกัดแรงนิดหนึ่งนะครับเลยด่างนะครับผม ใช้น้ำยากัดนะครับ ก็ล้างให้ได้ประมาณนี้โอ้เครื่องนี้ใช้อีกยาวนะครับเครื่องนี้นะครับเครื่องนี้ใช้อีกยาวเลย นะครับเครื่องใช้อีกยาวแบตเตอรี่ก็เสื่อมนะครับพี่น้องต้องหาเอง นะครับวันนี้ผมล้างให้ได้ระดับหนึ่งนะครับผม39,000นะครับมารับเองไม่มีบริการขับส่งทั่วประเทศนะครับไม่ต้องห่วงนะครับผม นะครับ สนใจนะครับผมคันนี้รอบคันนะครับประมาณนี้นะพี่น้อง กันชนหน้าต้องได้ทำสี เป็นรถบ้านแท้ๆเลย 100% นะครับผมคันนี้ ขายจริงส่งจริงไม่ต้องห่วงนะครับพี่น้องนะครับ จอดรถจอดนานพี่น้องรถจอดนานคันนี้จอดนานเจ้าของจอดนานเจ้าของไม่ได้ใช้เลยนะครับผม นะครับ ขายตามสภาพที่ 39,000 รถขับได้ปกตินะครับผม อันนี้ก็ ต้องไปเก็บงานนิดนึงนะครับผม คอนโซลพวกนี้สวยนะครับผมสวย พวงมาลัยนะครับประมาณนี้คอนโซลนี้สวยนะครับผม นะครับดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์นะฮะเกียร์ออโต้แท้เลยนะครับผม เบาะก็ประมาณนี้นะครับผมจะมีดำตรงนี้นะครับผมนี่เป็นเกาะเบาะกำมะหยี่แท้นะครับผมนี่ นะครับเดิมๆมาบางคันนี้ไม่มีชนรับประกันไม่มีชนครับคันนี้ นะครับ นี่นะครับ ไม่ผมว่าจะถอดแก๊สให้นะครับเป็นน้ำมันอย่างเดียวพวกนี้จะให้ช่างนิวเขามาถอดนะครับผม นี่นะครับผมรถบ้านแท้ๆเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ ฝากไว้ด้วยกับท่านใดที่สนใจนะครับผมก็ อยากได้ไปไว้ใช้ในครัวเรือนนะครับผม ต่อภาษีก็ได้ไม่ต่อก็ได้นะครับเพราะรถมีคู่มือเอกสารถูกต้องตามกฎหมายนะครับวันนี้ครับผมไม่ใช่รถหลุดจำนำนะฮะ รถมีเล่มมีอะไรนะครับผมพระคุณเจ้านะครับท่านได้ ท่านอยากได้ก็โทรมานะครับผม นี่นะครับผมเป็นดิสสี่ล้อครับผมตัวนี้นะครับ เป็นระบบดิสสี่ล้อครับตัวนี้ รถขับทางไกลสบายเกียร์นิ่มมากนะครับช่างนิวบอกเกียร์นิ่มมากนะครับผม นะครับ นะครับผมก็ว่าดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์นะ บางๆนะครับผมคันนี้ ไฟติดหมดนะครับตัวนี้ ฝากกันด้วยครับผม ประตูกึบๆเลยโอ้สมเป็นกับรถบ้านนะ ฝากไว้ด้วยครับผมคลิปนี้นะครับผม สนใจก็โทรมานะครับผมมีบริการขับส่งครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมจักรินรถมือสองครับผมขออนุญาตหยุดการถ่ายคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมหากพี่น้องสงสัยอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมโทรมานะครับ0933736126ครับ0933736126ครับดูรถที่บ้านแต้ตำบลท่าอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับผม คลิปนี้ก็คงไว้แต่เท่านี้นะครับผมหากสนใจก็โทรมาก็แล้วกันครับผม สวัสดีครับ